ป๊ามาเด้อเอฟซีก şey ินข้าอนำแรงเนาะป๊าดเบิ่งผลบุกบุบบุบบุบอมไอออมวายไอออมซานเนาะทุกคนเอ้ยอมซานเต็มหม้อเห็นเนื้อปลาดุกเยเปื่อนื้อปลาดุกเปื่อยเบิดเลยเนาะทุกคนเอ้ยมีอมมีซานแล้วก็ย้อนจนแค้นแล้วก็ตาวเนาะทุกคนเอ้ยมาเด้อเอฟซีเอ้ยมากินนำการเด้อเป็นตาเสดแต่ปัดผลบุบบุบบุกบุบอยู่เนาะ กินเขายามแรงแซ่บๆตัวยกับเขาหอนหอนทุกคนเอ้ยมึงเนียเหนียวทนกันยังก้สวัสดีเอฟซีหักแพงกันมาทุกคนทุกคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับขอสู่ส่องยูทูบ e น้อ้อมบ้านหน้าโน้อมงนี้ก็จะพาเอฟซีทุกคนไปเบิงในน้องตาวานใกาคุณแม่แต่กับสาวนวลผักขับปอกอันยังน้อยเห็นปอกอยู่เตียงละลายแค่ทุกคนเอ้ย คือเห็นปัญหายังมาเนาะบักลาเนี่ยเดีจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะทุกคนปพาเมื่อนี้ก็แดดแห้งอีกแล้วทุกคนแดดหลายมือเลยแค่น้องออมเปนใหม่หมดเลยขนาดออกข้างนอกก็ยังใส่เสื้อแขนยาวอยู่ได้ทุกคนไออยู่ในรังกันใส่บ่ได้เพราะว่ามันห่อนแห้งเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะปพาแต่พาไปบึงเนาะเพื่อนบอกยังเนาะอยู่ในเตียงเนบะทุกคนเอ้ยเนี่ยน้องประวานแน่แล้วก็ซารุนคุณแม่เนาะทุกคนโอ้เข้ามาในห้องล้วก็ มีแห้งแน่นอะว่ามันเย็นเนาะเข้ามาในผมแต่ว่อนี้ก็ลมแห้งแห้งเนาะทุกคนแต่โเมนลมเย็นเนาะเป็นลมแหมๆแต่ก็จะพัดคนไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งน้ำันเลยเนาะนี่เบิ่งทุกคนเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเงจน้อยนึงโยเยเเ้ยเฮ้วัน้ยมา้อกส้ยเอยทุกคนเอ้ยเบิ่งอันนี้อีหยังเ อ้าเบิ่งๆๆยอดใหญ่แหะตาทุกคนเคยกินบ่ FC เคยกินบ่เนาะแล้วก็ยอดคอนแคนแคนกับยอดตาเนาะตาก็หยอดบักกิใหญ่คอนแคนก็ใหญ่ก็ใหญ่แท้เนาะสาวทางสาวนวลเพิ่นไปจีกมาทุกคนไปหาเนาะอา่นะดามือได้เพิ่นไปหาอีกนอ้อมสิไปนําเพิ่นเนาะอยากไปเบิ่งป่ามันเห็นเพิ่นเอามาแบบว่าเต็มกระตาทุกคนเอ้ยปอกแล้วจริง หนึ่งแม่มาหาทุกคนเบิ่งทุกคนเนีอยากให้ทุกคนได้เบิ่อตอนวางตอนวางเพื่อนเอามาเนาะเต็มกระตาปุ๊บทุกคนเลยป้าเต็มกระตาทางล่างคุณแม่บุญแดงอันนี้หงอตาเราบ้าใหญ่ๆทุกคนเคยกินบ่อเนาะเคยกินกระเบนใครเคยกินบ่อน้องอ้อมแเนาะว่าเหตุใดไปกินมาจนเสียเนาะน้องอ้อมก็ว่าอาจะอ้อมอ้อมเสรปลารุกอ้อมใสรจนั่นนั่ทุกคนเให้เสร็จจะได้อันฮะ อ่อมใจบัดูหลูแซ่ทุกคนเอ้ยตัวมันจนหยดยันยันทุกคนบอกเป็นว่าเต็มหม้อ่าะดีเข้หล้วก็มีหยดตาบักใหญ่เนาะทุกคนเอ้เจจีเคยกินบ่เนาะเป็นของปูดภายในกะมามินบอกน้องอ้อมเลยเด้อเนาะทุกคนเอ้ยนี่แหละทางชาวมอญเป็นโู้ไปหาเจ้าบู่าเป็นไปหาเชร์แด็กก็จะถามว่าเนาะไปหาทางใดอันนี้นะหาาจจจะะะมงกรโอ้ไปหาจุดงกระจุ ไกลเติบบาทางไปหาฮะประาสองลัะไรไปสงขีรถจักคร<ท><น>ะบ่ไปอืรไปกับปัวเปิดเราทุกคนเอายังไไป <นะ S 3> <ท>สองคนุณไปตัดไม้บอวะไปตัดไม้เออไม่เห็นตู้ตัดไม่เห็นตู้มาบ้าน<อ>เอาไมา้ามาามาไปบ้านแล้วกัออน,นโอ้แล้วกกเห็นสานกับไอ้ นี <Hoy S 2> ่แล้วก <omega> <fig ur ación> hey, <an depth in sense> ็เลยจีกมะวันนี้เนาะอ๋อพอนรำผุนหยอดใหญ่ใหญ่เนาะทุกคนเอ้ยน้องออมก่อนเพเคยได้กินหยอดใหญ่ปันนี้จะคือเราอยู่แถวบ้านนี้มีแต่หยอดได้น้อยหยอดใบใหญ่ทุกคนเอ้ยถ้าเราก็จะอ้อมใส่ประดุกซับเซ็มนะทุกคนแล้วจะให้ทุกคนเบ่งตอนอ้อมนะทุกคนเอ้ยว่าเหังไดแน่ละกัน มันจะเป็นตาเสบหรือบอเนาะทุกคนก็จะถามมาเบ่งน้ากันเนาะแล้วก็เป็นของปรดไปไในกะเป็นบน้อ้อมน้ำแน่เนาะเอฟีทุกคนเคยกินบอเนาะแล้วก็มีอันนี้น้ำเนาะ,นนะนย่อขาเนาะนยอดขาอะไรทุกคน,นยอดขาหลวกกินกับเจวหลวกกินกับเจวสุดแซ่บทุกคนไอ้ตาเนาะอกมวนจะได้นอสาร บอกสารม้วนม้วนทุกคนบอกจนมดกระตานึงแม่น้องปาว่านะกระทั่งแซ้วกนะพี่แม่แล้วพากันปอกใจกันคนเลยม้วนแล้วก็คนปอกเนาะอาเบิ่งทุกคนเลยปอกะขักแคบแล้ววนปอกจนมดกระตานึงแล้วเมีอันนี้มันมีหดอัะยังเกาะลืมเลยตาลทุกคนยอดใหญ่เลยไอ้น้องอ้อมเคยกินจเื๋อไหมเคยกินแต่อันนี้เนาะนี่ เนี่ยกันแพ่นกับสารและก็วายทุกคนเออแ่บเลยเอามเคยกินก็เส่อก็เคยเห็นแต่เขาว่าว่าแ่บเนาะอือเอออย่าลไปเด้อทุกคนเคยกินเนาะนมันจะหาหญ้าไปในบ้านเฮาค่ะเขาว่ามันเขาว่ามันคล้ายๆกับไอไอยังกากเนี่คล้ายๆกับไอยังกาอนยอดแยอดผ้าอ่ะคล้ายๆกับยอดต้นผ้าอ่ะทุกคนเลยแต่ว่ามันจะ น้อยกลัว่อวต้นเผานาะทุกคนอันนี้มันจะหน่อยกลัวค่ะมีต้นใหญ่กับใหญ่หนหเนาะโอ้ทางคุณฮักแหละทุกคน <c oughs> หายากแต่ได้ในบ้านเฮาเดียวเลยนะยนมันหายากเลยเดียวในพวกว่ามันมันบอกมีป่าไปา้าได้เนาะเลยหอยยม,มออกินใส่กระปุกแสบๆนะทุกคนเอ้ยอ่อับเคยกินจะกเจือกจะลองกินลองเบิว่าจะกินได้บ่มันจะข,ข,ข,ขมบ่เนาะ หย็ดขาวช่วยหยดน้องคนไปโปกเอาอยู่ลงอืมเง็ดคนแคนย่าย่าแด่ทุกคนแล้วก็จ่ายทุกคนเบื้องตอนแดงนอกตอนออมอะไรทุกคนเอ้ะเอฟซีมันได้เคยกินน้ำกันนี่บอกคันดาบอกเคยกินกลับมาเบื้องคลิปนี่เลยเนาะว่าวิธีเห็ดอย่งไดเนาะคันดาฮาบอกเป็นกลับไปซื้ออในตลาดเลยทุกคนเลยเนาะเง็ดบ้าใหญ่ายเง็ดคนแคนกัน อืมทุกคนเคยเห็นบ่อันยังกอดหมากไงมาคนเคนมาคนแคนมีห่นหมากถ้าเป็นดอกก็เป็นหมากนี่อ๋อนี่ทุกคนเคยเห็นบ่เนาะมาคนแคนนั่นแหละจะหายเบิ่อโอ้ทําไมันเอาออกยากจังปะนี่นี่ยางนี่เนาะเป็นหมากคล้ายๆหมากอันยังวะ แม่งาแม่งนี่ีลนี่แหะก็ยนางอันนี้ยนางมอนยยนางมอนอยยานางมน้อยเขาลอยงกินยงองกินอะไรไกินอะไรวะไล่ไข่เขาเอานันกินทุกคนเลยชัวกินไงนะนี่มามมนแกงกินเขาอ่ะอ้อมก็ไ่ค่อยกินจะเถื่าไหร่นี่มาคอนแคร์ก็ค่อยกินแต่ยอดมันทุกคนเลยเลยบลนยหนึ่งเราครไปหาอยู่ตรงคือ ดงวางผลไปหาคือสีอุดมสมบูรณ์ค่ะทุกคนเอ้ยขนาดยอดอันยอดสารแล้วก็ยอดคนแค้นยอดบักใหญ่ๆทุกคนเอ้ยน้องเอาไปดูดเลยดูดเนี่ยน้องบอลผลไปหาว่ะมันจะอุดมสมบูรณ์สัมได้เนาะเบิร์ทุกคนเอ้ยเปิดภาพมากับผลบล็กบล็อกบกเอ้าววันนี้เอาอันนี้ลงอีกทุกคนไอ้มากมากมากยังไงหมักคนแคนเนาะอุ้ยเบิร์เขียวลุ้นอยู่นะ ค่ะค้ายก็หมักเคือพวงเลยเนาะแต่ว่ามันจะรสชาติมัคือกันนะทุกคนมันหวานหวานเนาะกาที่นีุ่ันอาจจะเอายางลงมันยอดมันยอดมันยอดแขนว่าเต็มหมอบกใหญ่ทุกคนเลยมาเดอฟซีเ้ยกินขขายมแรงเนาะพุนะเต็มหมอ้า่โอดีย เหีียออลบงน้องกวงก็อย่าเห็ดน้ำล่างแล้วบ่มือพุ่นนะเอล้านแล้วโอ้ยพูน่าเต็มหม้อเลยเตทุกคนเลยเพิ่นเอาปลาดุกบ่อใส่ออมใส่ทุกคนแล้วก็จะเอายานางลงนกเขียวปานยังระบาดนเลยจะก็จะให้เบิ่งนทีแกงเนาะทุกคนเลยเพิ่นเอาเอต้ม ต้มปลาดุกพร้อมกับไอ้สานนะคะต้มปลาดุกพร้อมกับสานนะคะตาวพร้อมเอาลงเอาตาวลงก่อนเปืป่อยเลยทุกคนเลยถ้นทุกคนจะเห็ดกินอย่าพราวเอาลงเรื่อยตาลค่ะเ้หมอนไปเลยตอนนี้ก็ได้เวลาเอาขับเบือลงแล้วกับเดือนน้าโคลนไปได้บานนี้ทุกคนน้ดยคุณ คนบ่ได้มันหน่วยนันทุนหน่วยเสียมหมดแล้วป่ะมาโหญ่ตัวดำนั่นเอฟซีเอ้ยอยากกินเขาแล้วได้เดี๋ยวนี้จนมืดแล้วตอนนี้นะทุกคนเลยเ <c oughs> ขาวเบื่อลงแล้วก็ยานางลงเดี๋ยวก็จะปรุงเน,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 นาะป่ะนี่หันผดก่อนจึงปรุงทุกคนเลยเขาเบื่อกับน้ำยานางชุกแล้วก็ปรุงกินได้เลยป่ะนี้ <c oughs> พุงษ์ลดลงไปปั๊บใส่ลายแซบลายใส่หน่อยแซบหน่อยเดูพี่น้องเอ้ยใส่เยอะๆแซบเยอะๆโอ้ยพี่นว่าใส่ลายแซบลายเนาะไผ่บกินกับโบใส่ก็ได้ทุกคนเลยคันว่าไผ่บกินกับโบต้องใส่เนาะก็ใส่แค่เกลือแล้วการน้ำปลาแล้วก็ใส่ปลาลหลลงไปทุกคนเอ้ยเป็นว่าคนอะไ่เกลือลงไปอีก กือบจะเต็มทัพพีเลยกือบจะเต็มบ่วงทัพพีเลยทุกคนเฮ่ปลาล้าลงไปบัดนี่ยปลาแบบบนนอกปลากวดเนาะทุกคนโอ้ยหนึ่งทัพพีโอ้สว่างปุ๊ดดายทุกคนเลยอาสามเฮ้ยเครื่องกวดเลยเพิ่นใส่เนาะคนเลยนี่แหละเป็นเครื่องปรุงของมันเราจะเอาไปทำตามก็ได้ เห็ดแบบนี้เลยซบคลิปนี่ไว้แล้วก็ไปเห็ดตามไปเลยทุกคนเลยเนาะปอาเปื่อยไปเลยอต้มตาวก่อนเปื่อยไปเลยทุกคนเออจะได้กินอยู่บ่บ่เนี่ยจะได้กินแต่อันยอดเขียวๆนี่แหละยอดชนแค่นี่แหละอ่าทุกคนอ่ะตอนปลาบ้าญ่ อันนี้ก็มืดแห้งลแล้วเนาะไอ้หนอกก่องอมก็จะให้เบิ่งตอนวิธีแกงของมนันเนาะตอนกินนอ้นองอ้อมก็คโกงแก่ประถ่ายทุกคนเบิ่งเพราะว่าม,มันมืดแห้งแล้วกับไผกับบกข่อยหงเนาะทุกคนเอห้หน้องอ้อมก็ให้ทุกคนเบิ่งตอนแกงเอาเนาะทุกคนเอ้ยเห็ดตั้งแต่เว้นๆตอนนี้จนมืดเลยยังบไปกินเพราะว่าแกงกินแรงเนาะทุกคนเอ้ย แกน้องเอิ้มก็คืให้ทุกคนเบิ่งตอนแกนี่แหละนี่ตอนเพิ่นกะปรุงแล้วแล้วก็ถ่าให้มันสุกเนาะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวก็จะหาทุกคนเบิ่งตอนมันสุกว่ามันจะหนาแซ่บปานไดเนาะโอ้ยเป็นตะแซ่บแฮงขนาดยังบ่ทันในช่วกนี่ก็เป็นตะแซ่บแล้วทุกคนเอ้ยเบิ่งปลาตอนปลาดุกเนาะปลาดุกกระเปื่อยกินหอมทะลุจอเลยอาหารบ้รดานนี่อาหารบ้านๆอาหารบ้านนอก ปลาติ๊กดูตอนปลาเปื่อยไปเลยครับตาวเนาะอันยอดใหญ่ๆะแหละวังทุกคนเห็นเวีนี่แหละอันยอดใหญ่ๆ่แหละเปื่อยไปเลยเนาะเอาไปต้มก่อนหมูมันเลยเปื่อยปะวะคิดว่ามันขมก็เลยเอาลงไปต้มมันบุกคมสุดท้ายมาแบบร้นบุกคมหวานคันว่าเหมาะความนี้บรได้กินเลยได้ทุกคนเลย มันทุกควในไอ้เต้าก็ลอกแหลกลอกแหลกอยู่กันหลอความในการเบิดเลยบม่ได้กินมันมันคืนเองมันดนึเนาะเดีน้องอมก็หายเบิ่อหายทุกคนเบิ่งเพียงเท่านี้เดี๋น้องอ้อมก็ที่จบที่ไหมองนี่เลยนะทุกคนเอยกลมาเด้อเนาะกินเขายามแดงน้ำกันมากินนี่น้องอ้อมก็จะไปเพียงเท่านี้เนาะน้องอ้อมก็ขอตัวไปกินเขาก่อนไปแล้วสบายดีสบายดี